ครับผมน้องลีโอไมค์หมดนี่นะครับศิลปินจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับขอสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างฮะช่วงนี้ ลมหนาวหนาวไหมครับ สาบานแม่ อุ้ย ไม่หนาวจริงสิ ตอนนี้ไม่หนาวเพราะอะไรแม่ ผมมาแล้วอบอุ่น น่ารักมาก ลูกชายมาแล้วอบอุ่นขอบคุณครับสวัสดีที่ด้านหลังด้วยนะครับผมสวัสดีครับไหนขอเสียงชาวลพบุรีหน่อยครับ นี่ขอเสียงด้านหลังหน่อยฮะ นี่ยังอยู่กับเรานะ <laughs> นี่ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมาลัยด้วยนะครับผม ครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมาลัยนะครับ เพลงต่อไปนะครับผมเป็นเพลงแนวอีสานบ้างแล้วกันนะครับผมนานๆทีน้องเลียวจะเอามาร้องให้ทุกคนได้ฟังนะครับ อ้ายมันหมอลำครับผม ไหนขอเสียงคนอีสานที่อยู่ที่นี่หน่อยฮะ นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้ายห้องบ่เก่งเด้อเพลงอินดี้เพราะใจของอ้ายคนนี้ เกมีมันเป็นหมอลำเกิดอยู่บ้านนอกชอบเพลงบ้านนาภาษางามเสียงโอละนอหมอลำห้องตามแบบบ่อายใคร ผู้บ่าวรุ่นใหม่ขายเพลงขายรู้ อัพโหลดลงใน YouTube วิวผ่านร้อยล้านง่ายๆจังหวะร็อกใช้คำแรงๆผู้สาวชอบใจ ดัดเสียงพยัญชนะไทย จะไปพาชัย จนเครือ เห็นน้ำบ่เป็นเด้อเรียกเธอว่าเธอว่าติ้ง เสียงทอเป็นชอทุกทีมันเป็นอะไรชีขีนผู้ลายเด้อภาษาพ่อคุณกำลังสิมุนเพราะวัยรุ่นเพลอหนุ่มรถแห่แอบจนปากเจอผู้สาวยังเฮอ น้ำเพิ่นลายลายขอบคุณครับ ผู้บ่าวใส่ดงกะคงสำนี ร้องเพลงลูกทุ่งจังสี ถึงสิบ่จัวสาใจ ไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลนำไผ เต้นนานผู้เดียวก็ได้ สิเฮ็ดจังได้ มันโม ฮัลโหลครับ1 2 3 4 5ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขออภัยด้วยนะครับผมผิดพลาดทางเทคนิคนิดน้อยนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับมาลัยนะครับผมน่ารักกันทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เห็นน้ำบ่เป็นเด้อเรียกเธอว่าเธอว่าติ เสียงทอเป็นชอทุกทีมันเป็นอะไรที่ขีนหูลายเด้อภาษาพ่อคุณ กำลังสีมุนเพราะวัยรุ่นเพลอหนุ่มรถแห่ จนปัก สาวยังเห่อน้ำเพลลายลายขอบคุณครับผู้บ่าวสายดงก็คงสำนี ร้องเพลงลูกทุ่งจังสี ถึงสิบ่จัวสา ใจ ไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลนำไผ เต้นนานผู้เดียวก็ได้ สิเฮ็ดจังได้อายมันหมอลำไผว่าเฉยเฉยสิยอมเฉยเฉยบ่แลนำไผ เต้นนานผู้เดียวก็ได้ สิเฮ็ดจังได้ว่าไงครับ อายมันหมอ ลำขอบคุณครับน่ารักจังเลย ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับผมขอบคุณครับ